สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะสำหรับมนต์รักเด้งดึ๋งของค่ายโตเกียวมิวสิคเด้อ live streaming อี พี ที่ สามสิบเจ็ด เด้อพี่น้องเด้อ จะได้พบแน่นอนกับ เจ๊มิ่งเด้อพี่น้อง เจ๊มิ่งสายฮานะคะ เพิ่นเป็นตลกพี่น้อง <laughs> เตรียมหัวขวัญ มีแต่คนมาคอมเมนต์นะ เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกตื่นเต้นมากหัวจนเมื่อยเบิ่งรูปซื่อๆกับหัวแล้วว่าสันเดสนุกแน่ๆรอขำเลย อี พี นี้อืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ ตั๋วหน้างานน่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อจ้ะที่โรงละครขอนแก่นนะคะ แล้วก็ ยายมิ่ง เพิ่นดังเด้พี่น้องเพิ่นเป็น ตลกจ้ะพี่น้องตลกสายฮานะคะรอเด้อ รอชม มีทุกคนคอมเมนต์ด้วยจ้ะว่าลุ้นเหมือนกันในที่สุดก็มา คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เป็นพระเอกนะมนต์รักเด้งดึ๋งนี่รอดูว่าเจ๊มิ่งจะได้เป็นนางเอกหรือเปล่ามนต์รักเด้งดึ๋งนี่มันจะ ประมาณว่าออกแนวสไตล์งานวัดมีพวก ชิงช้าม้าหมุนอย่างสิพี่น้อง จัดคล้ายๆว่า มีแบบสาวน้อยตกน้ำอย่างสินาประมาณนี้นะคะฉากเพื่อนน่ะนะอืม ลางคนก็เตรียมหัวได้พี่น้อง เตรียมหัวเลาะเจ๊มิ่งนะคะ เจ๊มิ่งช่างซ่อมพัดลมนะ <laughs> แต่ว่า เอฟ ซี บางคนก็ไม่รู้จักเจ๊มิ่งนะแต่ก็บอกว่า ไม่เป็นไรรอ support ผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วทีนี้ วันที่ ที่จะถึงนี้นะคะก็จะมี stage หน้าเวทีจะมีที่นั่งนะทุกคน บัตรเริ่มเปิดจำหน่ายแล้วนะบัตรออนไลน์ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะบัตรหน้างานก็ สั่งซื้อที่ทางออนไลน์หรือว่าซื้อหน้างานได้เลย สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะที่โรงละครศิลปกรรมมขขอนแก่นนะคะเวลาที่เริ่มแสดงก็คือ สองทุ่มสี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อจนถึงเที่ยงคืนเด้อจ้ะ การแต่งกายก็ออกสไตล์แบบเหมือนมนต์รักลูกทุ่งอะไรอย่างนี้ค่ะนะแบบซิ่งซิ่งสินะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนยังไงก็รอรับชมกันนะคะเพราะว่าคือบอสบิ๊กถ้าคิดงานออกมาแล้วนี่ ไม่มีคำว่าไม่สนุกนะคะสนุกสนานแน่นอนเด้อค่ะวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปของเพจ MADAM เจี๊ยบนะคะ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกนะคะมีข่าวล่าข่าวกระแสมาแรงเกาะติดสถานการณ์ข่าวบันเทิงเผือกไปทุกที่ค่ะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ